วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอลประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด วันนี้ช่องเราเอามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัดหรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติมแอดเรามาได้เลยหรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาได้เลยครับวันนี้จัดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ห้า คู่เต็มเริ่มที่คู่แรกน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์พบไบรตันเวลาทุ่มครึ่งคู่นี้บอลพรีเมียร์ลีกเกรดบอลไม่ห่างกันไกลฟอเรสต์เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังมายังดูใช้ได้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง จะพบทีมเยือนอย่างไบรตัน ห้า เกมหลังมานั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง กับราคาบอลนั้นเปิดราคามาเสมอสูสีกันแน่คู่นี้จากสถิติดวลกันมายังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดหากจะให้เลือกนัดนี้ยังอิงทางบ้านใครบ้านมันนั้นไหวฟอเรสต์กำลังเครื่องแรงมองว่ามีโอกาสยิงเฉือนๆกันไปฟันธงอยู่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ราคาเสมอสกอร์ที่คาดน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ชนะ หนึ่งศูนย์ คู่ที่สองบอร์นมัธพบลิเวอร์พูลเวลาสี่ทุ่มบอร์นมัธฟอร์มแรงเกินห้ามใจหลังเก็บชัยชนะ สี่ จาก ห้า นัดที่ผ่านมาและไม่แพ้ใคร สิบสอง นัดติดแถมปราบทั้งแมนซีอาร์เซนอลและสเปอร์จึงเป็นงานยากของลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็เตรียมตัวมาเพื่อนัดนี้โดยเฉพาะโดยการพักตัวหลักเกือบหมดในเกมยุโรปยังมองว่าจ่าฝูงมีโอกาสเข้าป้ายชนะมากกว่าซึ่งเรทราคาเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขอเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลฟันธงต่อลิเวอร์พูล ศูนย์จุดเจ็ดห้า สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ คู่ที่สามนิวคาสเซิลพบฟูแล่มเวลาสี่ทุ่มอีกคู่บอลพรีเมียร์ลีกก็น่าจะสู้กันสนุกเลยทีเดียวนิวคาสเซิลเจ้าบ้านห้าเกมหลังมาผลงานยังแกร่งชนะสี่แพ้หนึ่งจะดวลทีมเยือนอย่างฟูแล่มห้าเกมหลังมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองผลงานไม่ค่อยดีนักส่วนราคาบอลออกครึ่งครบลูกทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อเกรดบอลชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลนั้นดีกว่าแน่แถมได้เปรียบทุกทางจากสถิติฟูแล่มอาจจะเข้าวินนัดล่าสุดไปแต่ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลชนะหกเกมรวดนัดนี้ลุ้นต่อนั้นง่ายกว่าเชื่อว่าชัยชนะไม่น่าจะหนีทางเจ้าถิ่นไปไหนฟันธงต่อนิวคาสเซิลหนึ่งลูกสกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลชนะ สองศูนย์ คู่ที่สี่เอเวอร์ตันพบเลสเตอร์ซิตี้เวลาสี่ทุ่มเอเวอร์ตันกลับมาเล่นอย่างดุดันนับตั้งแต่ได้เดวิดมอยมาคุมทีมด้วยการชนะติดต่อกันมาสองเกมล่าสุดเปิดรังชนะสเปอร์ สามสอง จะพบทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ห้าเกมหลังมานั้นฟอร์มยังไม่ค่อยดีชนะสองแพ้สามเกรดบอลไม่ได้ไกลกันมากเลยสองทีมนี้นัดนี้ก็สูสีพอสมควรรวมไปถึง head to head ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาเรื่อยๆถ้าต้องเลือกเรทราคานี้ยังขอลุ้นเอเวอร์ตันไว้ก่อนดีกว่าในรังกลับมาดุดันขึ้นยังมีโอกาสยิงเฉือนๆคว้าชัยไปฟันธงต่อเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า สกอร์ที่คาดเอเวอร์ตันชนะ สองศูนย์ คู่ที่ห้า คู่สุดท้ายอิปสวิชทาวน์พบเซาแธมป์ตันเวลาสี่ทุ่มอิปสวิชทาวน์เจ้าถิ่นห้าเกมหลังมานั้นผลงานยังแย่ผลงานนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามจะโดนทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันห้าเกมหลังมาก็แย่พอๆกันชนะหนึ่งแพ้สี่ซอแววตกชั้นชัดเจนเพราะไม่คืบหน้าเอาเลยราคาบอลออกครึ่งลูกเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อทรงบอลก็พอๆกันเลยสูสีกันแน่นอนงานนี้สถิติดวลกันยังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเสมอไปอีกนัดนี้มองแล้วบอลออกสามหน้ามากกว่าสุดท้ายมองแล้วอาจจะกินกันไม่ลงฟันธงลองเซาแฮมป์ตันครึ่งลูกสกอร์ที่คาดเซาแฮมป์ตันเสมอ หนึ่งหนึ่ง สรุปบอลห้าคู่หน้าช่องเราวันนี้คู่หนึ่งอยู่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ราคาเสมอคู่สองต่อลิเวอร์พูล ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่สามต่อนิวคาสเซิลหนึ่งลูกคู่สี่ต่อเอเวอร์ตันครึ่งลูกคู่ห้าลองเซาแฮมป์ตันครึ่งลูกและก็จบลงไปแล้วสำหรับห้าคู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติมแอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลยครับก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุกและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ